หนึ่งยอห์นสี่ข้อที่สี่เราจะได้ดูข้อพระคัมภีร์ไปด้วยนะคะ แล้วเวลามีปัญหานะคะอย่างเช่น อ่ะ อ่านด้วยกันค่ะลูกเล็กๆทั้งหลายเอ๋ยท่านเป็นฝ่ายพระเจ้าและได้ชนะเขาเหล่านั้นเพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในท่านทั้งหลายใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลกใหญ่กว่าซาตานไหมคะใครเป็นเจ้าของปัญหามันเอาขยะมาให้เราแล้วเราก็ไม่รู้เราก็เปิดใจรับมันมันบอกว่าเราเป็นอะไรเราก็เป็นตามนั้นมันบอกว่าเราจนเราก็เลยต้องจนตามมัน แต่พระเจ้าบอกว่า ผ่านทางความยากจนของพระเยซูเจ้าทั้งหลายจึงมั่งมี เอ้าไม่เห็นมั่งมีเลยก็คุณไปมองเงินไง และคุณก็นับถือเงินแล้วก็ให้เงินเป็นพระเจ้า เคยเห็นไหมราชวงศ์ทั้งหลายนี่เวลาเดินไม่เห็นเลยอ๋อนั่นน่ารักนะ เป็นไงคะเข้าไปอยู่ในวังเรียบร้อยใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่เห็นต้องโอ้เดี๋ยวเท่าไหร่อ่ะโอ้ไม่พอตังค์ไม่พอมีไหม <laughs> ฮะ ใช่ หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเวลาไปกด เอ ที เอ็ม เคยไหมเคยเห็นไหม ไม่เคยเวลาจะมาฉันจะมาถนนเนี้ยต้องเปิดใช่ไหม เช่นเดียวกันเราจะมาไปไหนเราจะทำอะไรให้เรานึกว่าเราเป็นสายเลือดของพระเจ้า นะเราต้องใส่ใจสิทธิอำนาจเราต้องเข้าใจ อย่างเช่นเวลาที่ดิฉันไปอิสราเอลก็มักจะมีปัญหาเสมอเลยนะคะไปในกลุ่มเพราะว่าเขาก็จะไม่ยอมให้ผ่านเขาก็เช็คนั่นเช็คนี่แต่ดิฉันจะผ่านเสมอดิฉันบอกว่า ฉันเป็นเจ้าหญิงฉันเป็นทูตของพระคริสต์รู้ไหมว่าทูตมาเนี่ยเขาต้องเปิดประตูต้อนรับ <laughs> ต้องยกของให้อีกสักและมันก็จะเป็นอย่างนั้น เอเมนไหมคะเราเป็นคนของสวรรค์เราเป็นทูตของพระคริสต์ดังนั้นเรามาในตำแหน่งที่เต็มไปด้วยสิทธิอำนาจเมื่อเราเดินมาปั๊บเนี่ยมันจะรู้